ค่ะก็ได้ประโยชน์มากเลยค่ะได้ประโยชน์จากที่พี่น้องมาส่งในหลายแง่หลายมุมของการจับกิเลส แล้วก็จะได้นำไปใช้ในตัวเองด้วยค่ะ มีหลายแง่หลายมุมที่ได้ประโยชน์ว่า ที่ทำแบบนี้มันไม่ใช่นะเราต้องเปลี่ยนแบบนี้นะเนี่ย ก็รู้สึกมีพลังเต็มมากเลยค่ะ 6-7 ชั่วโมงก็ยังได้อยู่ค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้โอกาสมาบำเพ็ญค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องกุ้งเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กุ้งก็ standby ได้ตั้งแต่เช้าถึงค่ำเหมือนกันนะคะเชิญค่ะ
เจริญธรรมค่ะอาจารย์ คือจะบอกว่าฟังพี่น้องวันนี้ ส่วนใหญ่ หลายท่านเลยนะคะพูดว่าการฟังธรรมเนี่ย แรกๆก็คิดว่าเอ๊ะถ้าฟังมันก็เรื่องเดิมๆแต่ท้ายที่สุดอะค่ะเรื่องเดิมที่เราคิดว่าเรื่องเดิมมันก็ไม่ใช่ เราก็จะเกิดปัญญาไปเรื่อยๆแล้วก็หลายท่านเหมือนกันที่มาเนี่ยก็บอกว่า อย่าอยาก คืออยากได้สิ่งที่ไม่ใช่กุศลของเราซึ่งจริงๆในการที่เราปฏิบัติธรรมอะค่ะส่วนเกิดอะค่ะมันก็เกิดจากเราเนี่ยอยากได้ จากคนอื่นนะคะตรงนี้ก็พอได้ฟังเสร็จก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเราก็ได้มาทบทวนและสิ่งที่เห็นอีกอย่างก็คือว่า วันนี้พี่น้องลากไส้กิเลสออกมาตบตีกันได้เยอะเลยอะค่ะถือว่าเราได้ เห็นแบบตีแผ่กิเลสเลยอะค่ะคือวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะถ้าใครพลาดนะคะก็ต้องมาติดตามชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องราวที่พี่น้องมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะอย่างที่น้องกุ้งบอกค่ะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามสถานการณ์ แม้แต่สมมุติว่าเป็นคลิปเดิมของอาจารย์นะคะอาจารย์พูดคำเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่คนฟังสภาวะเปลี่ยนไปแล้วจากที่ฟังครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ปัญญาที่เพิ่มขึ้นทำให้ความเข้าใจในเนื้อหาที่อาจารย์พูดแตกต่างไปจากเดิมดังนั้นพี่น้องยินดีที่ได้ฟังซ้ำนะคะหลายๆท่านก็จะเห็นประโยชน์ของการได้หมั่นฟังธรรมแล้วก็ฟังธรรมซ้ำๆนั่นแหละค่ะคือความเจริญของเราที่เราได้เห็นก้าวไปพร้อมๆกันนะคะค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ ปี 2565 นะคะ เริ่มศักราช เริ่มปีใหม่นะคะ แต่ละท่านนะคะ มาส่งการบ้าน ไม่ว่าจะส่งในหัวข้อไหนในเรื่องของวิธีการ 5 ข้อนะคะ ทุกคนเนี่ยเริ่มมาสู่ทิศทางของการเล่าสภาวะธรรม เริ่มบอกเล่าถึงกิเลสตนเองนะคะ และหลายท่านนะคะ จบเรื่องกามภพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปสู่รูปภพอรูปภพนะคะ ซึ่งผู้ฟังอย่างเราเนี่ยนะคะ ก็ได้แต่รู้เหลี่ยมมุมนะคะ เป็นเรื่องที่ท่านจะต้อง ต้องเป็นส่วนตัวแล้วนะคะ แต่ยินดีมากเลยนะคะ ที่มาเล่าเหลี่ยมมุมต่างๆให้ฟังนะคะ เพื่อแต่ละคนเนี่ยก็จะค้นพบกันเองนะคะว่ามีหรือไม่มีในใจค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ เรื่องราวในวันนี้นะคะ หลายๆท่านที่เล่าไปนี้เป็นเรื่องเหมือนนิทานนิยายที่พี่น้องติดตามฟังได้เป็นฉากๆนะคะ ความรู้สึกในจิตใจออกมาทางร่างกายที่ท่าน เล่าถึงความแผ่ซ่านไปถึงความร้อนในตัวที่เกิดขึ้นนะคะ พี่น้องได้ถ่ายทอดออกมาอย่างชัดเจน นั่นคือความเข้าใจของคนที่ถ่ายทอดนะคะท่านรู้สึกเช่นนั้นแล้วท่านก็ถ่ายทอดมาเนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้ท่านอื่นๆ ที่อาจจะยังไม่ได้สังเกตมิตินี้มุมนี้นะคะ ก็จะได้รับประโยชน์ไปร่วมกันค่ะ วันนี้เราพบกันประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ
เชิญพิธีกรทีมสายด่วนทำงานได้เลยนะคะ